วัสดีครับ วันนี้จะพาดูการเลือกใช้ยาน้ำบรรเทาอาการปวดลดไข้สำหรับเด็กนะครับ ซึ่งตามท้องตลาดเนี่ยหรือว่าในร้านขายยาแต่ละร้านเนี่ยจะมียาที่ใช้ในการบรรเทาอาการปวดลดไข้เนี่ยค่อนข้างมากเลย ให้เห็นถึงข้อควรระวัง แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังจากการที่เลือกใช้ยาบรรเทาอาการปวดลดไข้นะครับพบว่านะครับแต่ละร้านอย่างที่ร้านเนี่ยก็จะมีทั้งซาร่าทั้งไทลีนอนทั้งเลซามอนนะครับเยอะเลยนะฮะเยอะเลยมีหลายยี่ห้อทีเนี้ยเดี๋ยวลองพาชี้ให้ดูถึงข้อควรระวังทีละอัน อย่างตัวซาร่านะครับซาร่าเนี่ยจะเห็นว่ามีทั้งตัวที่เป็นซาร่าสีชมพูแล้วก็ซาร่าสีส้มสองตัวนี้นอกจากที่รสชาติจะต่างกันแล้วนะครับ ขนาดที่ได้ในการทานยา 1 ช้อนชา ปริมาณยาพาราเซตามอลที่ได้เนี่ยต่างกันไปด้วยนะครับ คือเป็นซาร่าบรรเทาอาการปวดลดไข้เหมือนกันก็จริง แต่ขนาดของมิลลิกรัมนั้นต่างกันนะ ต้องระวังตรงนี้นะครับถ้าอย่างสีชมพูเนี่ยจะมีอยู่ 1 ช้อนชาเนี่ยมียาอยู่ทั้งหมด 120 มิลลิกรัม แต่ถ้าเป็นตัวสีส้ม 1 ช้อนชาเนี่ยจะได้ขนาดยาอยู่ที่ 250 มิลลิกรัมเลยนะครับ นั่นหมายความว่าถ้ามีการใช้ตัวสีส้มเนี่ย1ช้อนชา จะเท่ากับการทานยาตัวสีชมพู 2 ช้อนชานะครับ ทีนี้ ถ้าอย่างตัวไทลีนอลน้ำล่ะ ไทลีนอลน้ำ 1 ช้อนชามีขนาดยาอยู่ที่ 160 มิลลิกรัมนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวเดซามอนอย่างเงี้ยล่ะ ตัวนี้ 1 ช้อนชามียาอยู่ที่พาราเซตอยู่ที่ 120 มิลลิกรัมนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าในการเลือกใช้ยาบรรเทาการปวดลดไข้ สิ่งที่สำคัญที่ต้องดูเลยก็คือว่า 1 คืออายุของคนไข้นะครับ 2 คือน้ำหนักของคนไข้ เพื่อที่จะให้มีการประเมินว่าจริงๆแล้วในการได้รับยาในแต่ละครั้งควรที่จะเป็นขนาดยาที่ถูกต้องคือเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ เช่น ถ้าเด็กอายุแล้วก็มีน้ำหนักประมาณ 10 กิโลอาจจะจำเป็นต้องได้รับยาพาราเซตามอลอยู่ที่ประมาณ 100 มิลลิกรัมต่อช้อน อย่างเงี้ยครับ 100 มิลลิกรัมต่อช้อน ก็อาจจะเลือกใช้ เช่น ตัว ซาร่าสีชมพู 1 ช้อน หรือซาร่าสีส้มครึ่งช้อนอย่างเงี้ยครับ เราต้องได้น้ำหนักได้อายุมาก่อน ไม่ได้หมายความว่าถ้าเราเลือกใช้ว่าขอเป็นรสส้มนะ อย่างเงี้ยครับ ซึ่งจริงๆแล้วรสส้มรสสตรอเบอรี่เนี่ยหรือรสอื่นๆที่มีตามท้องตลาดเนี่ยแต่ละรสชาติเนี่ย ขนาดยาที่ได้เนี่ยมันจะต่างกันไปด้วยนะครับ นอกจากนี้เองในการเลือกใช้ตัวยาบรรเทาปวดลดไข้ให้เหมาะกับเด็กแล้วนะครับ การรับประทานตามขนาดและระยะเวลาที่ถูกต้องก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พึงระวังเหมือนกัน เนื่องจากว่าเด็กเนี่ยเรื่องของอวัยวะภายในของร่างกายเนี่ยจะมีการพัฒนาที่ยังโตไม่ได้เต็มที่เหมือนผู้ใหญ่ ดังนั้นเนี่ย เวลาการใช้ยาต้องใช้ยาระยะห่างเวลาตามที่แนะนำ โดยปัจจุบันนะครับก็ในการทานยาเนี่ยจะอยู่เว้นระยะห่างของพาราเซตอยู่ที่ทุก 6 ชั่วโมงนะครับก็ความหมายคืออะไรความหมายคือว่าถ้าทานยาตอนนี้ไปตามขนาดยาที่แนะนำไปแล้ว เช่น 1 ช้อนชา ถ้าทานไปแล้ว ยาการยังไม่ดีขึ้นก็จะซ้ำได้ในอีก 6 ชั่วโมงถัดมานะครับนับไป 6 ชั่วโมงถึงสามารถกินยาซ้ำได้ ประมาณนี้นะ ครับ อย่างไรก็ตามในการเลือกใช้ยาบรรเทาอาการปวดลดไข้หรือยาใดๆก็ตามโปรดปรึกษาเภสัชกรก่อนมีการใช้ยาทุกครั้งนะครับก็วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามอย่างไรก็ตามเนี่ยขออนุญาตฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็แบ่งปันสาระดีๆหรือว่าใครอยากจะให้ลอง เล่าเรื่องอะไรยังไงอย่างลองแบ่งปันข้อมูลประสบการณ์กันมาได้เลยนะครับก็วันนี้ขออนุญาตขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามขอบคุณนะครับสวัสดีครับ